สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับข่าวความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ที่หลายๆคนต่างเฝ้าติดตามรอกันอยู่นะคะ ว่าคนที่ก่อเหตุนั้นจะเป็นใคร ล่าสุด ชาวโซเชียลได้ขุดคุย กันอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นี้ หลังจากทางด้านหมอปลาได้เลิกติดตามคดีน้องชมพู่แล้ว โดยชาวโซเชียลต่างพากันออกมาสงสัย บุคคลคนหนึ่งหรือสองคนที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ในการหายตัวไปของน้อง รวมไปถึงอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าทางด้านชาวโซเชียล อ้างว่า บ้านสองบุคคลดังกล่าวที่อ้างถึงนั้น เป็นจุดเกิดเหตุน่าจะรู้เห็นอะไรบางอย่าง แถมยังมีการปิดบังอะไรหลายๆเรื่องค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้บุคคลดังกล่าว ได้เคยมาบอกว่าตนเองและสามีนั้นออกไปเกี่ยวหญ้า แถมยังอ้างว่า ยังได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่บ้าน และภรรยาของผู้ใหญ่บ้านอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้นะคะ ผ่านมาได้ 6-7 เดือน ถึงได้มีผู้คนได้ออกมายอมรับว่า ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้า เหมือนที่กล่าวอ้าง ส่วนบุคคลที่ได้ออกมาพูดว่าไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้านั้น ก็คือตัวผู้ใหญ่บ้าน และเมียผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง ซึ่งตอนแรกบอกว่าจะไปเป็นพยาน แต่สุดท้ายก็ไม่ไป อาจจะมีอะไรในใจสักอย่างหรือเปล่า จึงทำให้เป็นที่น่าสงสัยที่สุดสำหรับสองบุคคลนี้ นี่ก็คืออีกหนึ่งประเด็นที่ชาวโซเชียลต่างพากันออกมาขุดคุย โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาบอกว่า สองคนดังกล่าวอยากให้เข้าเครื่องจับเท็จมากที่สุด ชาวบ้านกกตูมรู้ดี เพราะในวันที่น้องหายไม่เกินเวลา 10 โมง ทำไมเวลา 11 โมงสองคนนี้ จึงรีบขับรถออกไปนอกหมู่บ้าน แถมยังอ้างว่าไปหาหมอธรรมที่จังหวัดสกลนครอีกด้วย อีกทั้งในวันที่เกิดเหตุนั้น ใบหน้าของตัวน้าเขยเองนะคะ ก็ยังมีรอยช้ำรอยเขียวอีกด้วย ตรงที่โหนกแก้มด้านขวาค่ะ เหมือนกับเป็นรอยกิ่งไม้ดีด ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายนี้ ก็ยังมาบอกอีกว่า หรือจะเป็นไม้ดีดใส่หน้า ตอนวิ่งลงเขา ซึ่งจากประเด็นนี้นะคะ ประเด็นที่วิ่งจากลงเขานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ ท่านผู้ชมก็ยังคงจำได้นะคะ เพราะมีเพจดังเพจหนึ่งได้ออกมาบอกว่า มีพยานเห็นว่ามีบุคคลคนหนึ่ง วิ่งลงมาจากเขามาทางฝั่งโรงเรียนกกตูม และพยานคนนี้ยังบอกว่า จำได้ดี ถ้าสมมุติว่า รอยบนใบหน้าของน้าเขยนั้น เป็นรอยเขียวเพราะโดนไม้ดีดจริง มันก็จะสอดคล้องกับพยานคนที่เห็น ขอเน้นนะคะว่าเป็นการวิเคราะห์คดีเท่านั้น ไม่ได้กล่าวหาหรือพาดพิง แต่อย่างใด ทุกอย่างก็คือการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคดี และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ประเด็นที่ทางเจ้าหน้าที่เอง สงสัยเกี่ยวกับเรื่องกระสอบปุ๋ย ทุกท่านก็คงจำได้นะคะว่าทำไม ตำรวจจึงเน้นไปทางด้านกระสอบปุ๋ยมากนัก ไม่ว่าจะเป็นกระสอบข้าวสารของลุงพลก็ดี ทำไมตำรวจจึงเน้น ก็เพราะว่าบนตัวน้องที่เจอนะคะ มันมีเศษของกระสอบปุ๋ยอยู่ด้วย จึงเชื่อว่าน่าจะมีการยัดใส่กระสอบ และอีกอย่างนะคะ บุคคลที่กล่าวถึงนี้ สองท่านนี้นะคะ ตำรวจเองไม่เคยเข้าไปตรวจสอบ ตรวจค้นแต่อย่างใด ซึ่งก็แปลกจากบุคคลอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นบุคคลอื่น ตำรวจจะเข้าไปค้นทุกซอกทุกมุม รวมไปถึงบ้านลุงพลด้วย แต่บ้านของสองท่านนี้ทำไมไม่เข้าไปตรวจค้นเลย มิหนำซ้ำเป็นจุดเกิดเหตุอีกด้วย อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าตำรวจสงสัยไว้เป็นอันดับหนึ่ง หรือเป็นอันดับต้นๆ ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จึงไม่อยากจะแหวกหญ้าให้งูตื่นค่ะ ก็คือทำท่าทีไปตรวจค้นบ้านคนอื่นก่อน เพื่อให้เปิดเผยข้อมูลบางอย่างออกมา ที่จะสาวถึงตัวได้ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เราก็รู้ไม่เท่าทัน ความคิดของตำรวจนะคะว่า จะทำอะไรแบบไหนต่อไป แต่ที่แน่ๆท่านก็เคยได้ออกมากล่าวแล้วว่า มีบุคคลที่ต้องสงสัยไว้ในใจอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร จะมาพูด ให้ท่านผู้ชมรับฟังกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและตกหล่นในคดีของน้องชมพู่ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแสใหม่หรือเบาะแสเก่า หรือว่าเป็นการขุดคุ้ยเพื่อหาประเด็นที่สำคัญ ที่จะเชื่อมโยงกับคดีได้ แล้วเรามาต่อทางฝั่งเพจดังนะคะ เพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ถ้าถึงวันหวยออกรางวัลใหญ่ กูจะไปดูให้เห็นกับตาตัวเองว่า FC ฝั่งพสส และ FC ดาราข้างบ้าน หากฝั่งไหนหวยออกในวันดังกล่าว นึกภาพ FC คงมาให้กำลังใจกันเหนียวแน่น จุดยืนกูคืออยากเห็นคนร้ายทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ปร.ความหวังนี้ขอให้เกิดขึ้นโดยเร็ววัน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลได้รับความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น มันเกิดแล้วนะ เหลือแค่ 1% เท่านั้น 1 คือความหวัง หมดหวังคะ ต้องมีค่ะ ท่านทนายอัจฉริยะ ท่านก็ถอยเป็นคนแรก ต่อมาท่านหมอปลา ท่านก็ถอยอีก เพราะคนทั้งหมู่บ้าน มันช่วยกันโกหก ยิ่งแล้วครอบครัวผู้สูญเสีย มันยกบ้านช่วยกันโกหก แม้แต่แพะตัวนั้น มันก็ไม่ยอมอ้าปาก แล้วเราจะไปหาอีก 1% ได้มาจากไหนคะ พูดน่าคิดนะคะ สงสารวิญญาณเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจังค่ะ ใช่ค่ะ สงสารเด็ก แต่ปัจจุบันนี้สงสารท่านหมอปลาที่สุดเลย เพราะท่านมั่นใจในตัวแพะตนนั้นมาก สุดท้าย แพะก็ไม่สนใจ ใช่ค่ะเห็นด้วย แต่คิดว่าไม่นานเกินรอค่ะ ที่เหลือ 1% นะคะ ถ้าหมอปลาถอยแล้ว 1% กำลังปลิวมากับลมหนาว อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ บางทีอาจทำทุกคนทั้งประเทศเซอร์ไพรส์ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ อยากเห็นวันนั้นมาถึงไวๆจังค่ะ เช่นกันค่ะ พูดจริงหรือเปล่าคะ ไปเลยค่ะไปลงพื้นที่เลยค่ะไปแน่ค่ะคิดไว้แล้วว่าถ้าวันนั้นมาถึง คดียืดเยื้อ การที่บอกอยากได้ตัวคนกระทำน้องอยากรู้ตัวคนร้ายแต่ไม่แสดงการติดตามคดีเหมือนเคสอื่นๆเลย พอจากใกล้ๆก็จะหยุดซะงั้นประชาชนรอดูอยู่นะคะ รอดูไปพร้อมกันค่ะ คงไม่มีวันหวยออกหรอกค่ะ อย่านะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็ไม่แน่นอนเสมอไปค่ะ อยากให้มันออกทั้งสองฝั่งนั่นแหละพวกมันจะได้ฟาดกันเอง ถึงไม่ถูกรางวัลใหญ่ แต่รางวัลใกล้เคียงอาจจะได้รับทั้งสองฝ่าย ก็อาจเป็นไปได้นะคะ ขอให้ 1% ออกมาต้อนรับปีใหม่ทีค่ะ ฉันรอสมน้ำหน้า รอส่งพวกปากแข็งขึ้นเครื่องไปเที่ยวฮ่องกงอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะจากชาวโซเชียล